นี่ไงคะเพื่อนๆจ๋าหลายๆท่านอยากจะถามปูเป้ว่าปูเป้ทุเรียนน้ำของปูเป้ สุกแล้วรสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะก็เตรียมมาอย่างดีเลยค่ะเพื่อนๆค่ะแต่บอกไว้ก่อนนะคะว่าเป้น่ะดูทุกวันเลยจ้ะเผลอแป๊บเดียวแค่นั้นแหละเราก็ไม่รู้ว่าเขาสุกแล้วเขางอมก็เลยหล่นลงมาเองค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ไง ก็ผิดหวังไปนิดนึงเนาะ นี่ทุเรียนน้ำที่สุกแล้วนะคะ เนี่ยเขาหล่นลงมาเอง แต่ทีนี้ เป้ก็ไม่รู้ว่า มันเป็นเช่นไรเนาะแต่ว่าเป้ว่ามันก็แต่งว่าแหละเพื่อนๆจ๋า ดูเลยนะคะ ว้าวมันน่ากินน่ะแต่ว่าเป้ก็ น่ะ นี่เนื้อของเขานะคะ จะเอาให้ดูชัดๆไปเลย เขาจะเป็นแบบ คล้ายๆกับ น้อยหนาเพื่อนๆจ๋า คล้ายๆกับน้อยหนาแต่รสชาติไม่ใช่นะรสชาติก็คือรสชาติของทุเรียนน้ำนั่นแหละค่ะ เป้ก็อันฝั่งเนี้ยที่ดูแล้วมันแบบมันแตกกับเป้ก็ไม่กล้ากินเนาะไม่เอากินนะแต่เป้ก็จะชิมตรงหัวมันโอ้โห เนื้อเยอะมากๆ <coughs> เนื้ออย่างมากเลยแกเอ้ยฉันเสียดายแต่แทนหนูนะดูเถอะ เนื้อขาว โอ้โห สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆขานี้ปูเป้ปลูกเองเด้อก็หลายปีแล้วเนาะก็ลูกอย่างเยอะที่เป้พาเพื่อนๆไปดูนี่นะแกดูว่าเดี๋ยวเป้ขอชิมอันนี้ละกันเนาะเพราะว่าไอ้ตรงข้างล่างเนี่ยมันน่าจะแบบ ไม่ค่อยจะสมบูรณ์ไม่ค่อยจะโอเคไม่กล้ากิน อุ้ยน่าเสียดายแกเอ้ย มาเดี๋ยวเรามาชิมกับปูเป้เรามาชิมด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะตรงนี้ตรงหัวมันกินได้เพราะว่าเขาสุกงอมแล้วไงคะเพื่อนๆค่ะ นี่เนื้อของเขานะคะมีเพื่อนๆหลายท่านเลยบอกว่าอยากจะรอดูตอนที่ทุเรียนน้ำสุกเพื่อนๆค่ะทุกท่านจะต้องอยากจะรู้ว่ารสชาติเป็นเช่นไรนะคะ นี่เป้จะบอกให้นะคะเขาจะออกรสชาติเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆหวานๆละมุนมากเลยอร่อย อร่อยมากๆเลยค่ะ กลิ่นจะหอม มันบอกรสชาติไม่ถูกซึ่งผลไม้อันเนี้ยเป้บอกได้เลย ปีกายก็เป็นแค่ไม่กี่ลูกปีนี้เป็นเยอะมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ บอกได้เลยว่า อร่อยสุดๆมันจะออกรสชาติเปรี้ยวๆแบบ ในเนี้ย เห็นเขาบอกว่าใบของทุเรียนน้ำนะคะเพื่อนๆค่ะ เขาเอาไปเป็น ต้มกินแบบเป็นน้ำชาจิบเป็นน้ำชา อุ้ยดีถ้าพูดว่าขึ้นถึงขั้นว่าเป็นน้ำชานี่คือดีสุดยอดแล้วใช่ไหมคะ ที่ไหนได้ ข่าวดี ชิมไปชิมมาแล้ว ทุเรียนลูกนี้ไม่มีอะไรเสียหายเลยค่ะ เขาสมบูรณ์ทุกอย่างเลยเพื่อนๆขา เพียงแต่ว่าตรงที่ตกลงมาเนี่ย <laughs> ตรงที่ตกลงมาเนี่ยมันแตกเฉยๆเดี๋ยวกินให้ดู บอกได้เลยว่าอร่อยมาก อ่ะ ตักให้ดู มาอ้ำด้วยกันนะคะ นี่คือทุเรียนน้ำนะคะอ่ะมาอ้ำด้วยกันนะคะ เม็ดเหมือนเม็ดน้อยหนา อ้าว